เล่นไอติมกันนะคะ
อืม ได้ค่ะ ผสมน้ำ แม่เติมน้ำตาลให้นิดนึง
ใส่ถ้วยใส่ช้อน
อืม
ตั้งแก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  วิ่งกระเด็น ไอติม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  ให้กินไอติมเลยเหรอ
อะไรมันไม่พอไงไม้ไม่พอ
เนี่ยว
หืม
เนี่ย ของเราหาย
ใช่
นี่ของใคร
นิว ถูกนะ ถือเข้า
เนี่ยแน่ของนิวเหรอ
อือฮึ
ฮะ
อะไรนะ
เนี่ยแน่ของนิวเหรอ
ใช่ของนิว บอกเพื่อนว่าอะไรนิวอ่ะ
บอกเพื่อนๆว่า เรามาทำไอติมน้ำแดงกันนะคะ
อือฮึ ถึงไหนแล้ว เริ่มทำหรือยัง อยู่ในขั้นตอนไหน อยู่ในขั้นตอนไหนคะ เนวทำถึงไหนแล้ว
ฮะ
ทำถึงไหนแล้ว
ทำไมอ่ะ
หมายถึงว่าทำอะไรบ้าง
กินไอติม คน
อยู่ขั้นตอนการคนใช่ไหม
ใช่
จ้างมาให้ยายเขา
อิ่ม
อีกแล้วนะ ลองตักมาชิมดิ ลองตักมาชิมหน่อยดู รสชาติเป็นไง
อร่อย
อร่อยมาก อร่อยไหม
อร่อย
ต้องทำท่ายังไงว่าอร่อย
อร่อยจิบเยี่ยม
ใส่กล้องเลยสิ
อร่อยค่ะ
ใครทำคะ
อันเนลเองค่ะ
เก่งมาก
อร่อยก็มาใส่ถ้วยเหรอ ต้องใส่ถ้วยแล้วเหรอ
จ้ะ เดี๋ยวนะยายเอาของมานี่ก่อน ยายเก็บของก่อน
นี่มันไม่ต้อง ชิม
อร่อยมาก
มาก็เอามาใส่เลย
ได้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ เลย
ช้านะ
ค่ะ ช้อนไว้ตรงนี้ เริ่มเทนะคะ เทใส่ถ้วยได้เลย
ว่าหายไปไหน
สามแถวนี้ เทเลยค่ะ
สามแบบ
ใช่
อันเหรอมันให้มันหมดเลยเหรอ
ใช่ หนึ่ง สอง สาม ค่อยๆเทนะคะ
แล้วของยายยายเทยายคนเองได้ไหม
ก็เทก่อนเดี๋ยวยายจะให้เติมนมแล้วเดี๋ยวก็เทให้ยายโอเคไหมคะ ค่อยๆเท เอาให้ไม่ต้องล้นนะ
ค่ะ
เทไปเลย พอแล้วค่ะ เดี๋ยวมันจะล้น
ค่ะ
ใส่ต่อไปอีกให้มันพอดีเลย โอเค เทไปอีก หมดไหม เทหมดเลย อุ้ยประมาณว่า ก็กะได้พอดีเดี๋ยวยายเติมอันนี้มาไว้ฝั่งนี้ดีกว่า
ว่าอะไรอ่ะ
เพราะว่ามันขาดหน่อยหนึ่งใช่ปะนิดเดียวเอง
ใช่
เติมแล้ว มันก็จะพอดีโอ้ยายกะได้พอดีมากเลย เติมมาแบ่ง เนวเลือกเอาสีอะไรคะ สีอะไรดีเลือกใส่
สีม่วงมันต้องมาตรงนี้เหรอ
ใช่แล้วแต่หนูไงหนูจะใส่สีข้างไหนก็ได้
สีชมพูต้องมาตรงไหนอ่ะ
หนูชอบอันไหนหนูก็ใส่ตรงนั้นเลยหนูชอบสีไหนหนูก็เสียบลงไปเลย
ใช่สี นี้
เก่งมากไม่ล้นด้วยอุ้ยสุดยอดเลยต่อไปสีที่ชอบ
สีม่วง
โอเค อันนี้นิดนึงไม่เป็นไรค่ะอีกอันนึงชอบสีอะไร
เฮ้ย แค่สีฟ้า
โอเค สีฟ้า ใส่ลงไป อันนี้คือฝั่งเนวนะ
ส
ต่อีไปเป็นของยายเดี๋ยวก็จะเติมเหมือนเดิมนะคะ ยายเทให้เนวก็เป็นคนเทให้ยายโอเคเนาะ เนวก็เป็นคนเทให้ยายนะ อย่าเอาแค่นี้อย่ากินไม่เยอะ
คน อยากให้ยายคนเองอ่ะ
ทำไมอ่ะ
นี่อยากเทเอง
ก็เนวก็เทเนวก็คนให้ยายหน่อยสิแล้วก็เดี๋ยวเนวก็เทให้ยายด้วยโอเคไหมคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวเติมน้ำก่อน เติมน้ำสะอาด
ตัง ตัง
เติมไปนิดนึง
ตัง
ก็จะพอดีของยาย โอเคสอง แล้วก็เดี๋ยวยายเติมนมนิดนึงนะคะเนวก็มา
อย่า
อันนี้ของยายเติมนมก่อน
เติมในนี้
เดี๋ยวไม่ออกเดี๋ยว
เติมในช้อนได้ไหม
ไม่ได้ค่ะลูก
ว่าอะไรอ่ะ
ต้องตวงก่อน
ว่าอะไรอ่ะ
มันจะได้รู้ปริมาณเท่าไหร่
เพราะว่ามันจะติดอันนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
จะติดทูมันจะติดช้อนเหรอ
ใช่ค่ะ โอเค ใส่นิดนึง ตัก แล้วก็ตัก มาอย่างนี้เดี๋ยวช่วยยายกวาดมันลงมา ช่วยมันกวาดมันลงมาอึ๊บ อึ๊บมา เก่งมาก เดี๋ยวยายเติมน้ำนิดนึงน้ำอุ่นจะได้ละลาย คนในถ้วยให้ยายหน่อย ให้มันละลาย นั่นแหละ ละลายแล้วพอ งั้นก็คนให้ยายเลย
มันเปื้อนนะ ถ้าตรงนี้อ่ะ
หนูก็เอาช้อนเขี่ยเลยค่ะลูกเขี่ยไปเลย ถ้าไม่ออกก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวยายเอามาล้างก็ได้ไม่เป็นไร ของใครคะอันนี้
ของยายของยาย
ของใคร เธอทำให้ใครคะ
เนวทำ
เธอทำให้ยาย
มันหลวมเกินไป
เดี๋ยวมาให้
เลือดตาสีชมพูแล้ว
กลายเป็นสีอะไรคะ
สีชมพู
ไหนดูซิสีอะไรโอ้ สีชมพูอ่ะต่อ ยายคนให้กันนะเหนียวขี้เกียจ ให้ยายชิมก่อน ไม่ค่อยหวาน เติมน้ำตาลนิดนึง
น้ำตาลใส่นี้ได้ไหม
ได้ อ่ะช้อนหนึ่งอ่ะอีกช้อนหนึ่งอ่ะโอเคอ่ะ คนเลยค่ะ เจอน้ำแข็งก็จะเจือจางไม่หวาน ให้ยายชิมสิชิมยังชิมก่อน เอาละต่อไป มันมีน้ำตาลแก๊กแก๊กแก๊กอยู่ โอเค <laughs> เดี๋ยวเช็ด เนี่ยมันยังมีน้ำตาลอยู่ที่ก้นเลย อ่ะเรียบร้อย เริ่มค่ะ เดี๋ยวก่อนนะ อ่ะ เทฝั่งนี้ อ่ะเริ่มค่ะ เทไปเลย อ่ะ ปึ๊บต่อไป อ่ะพอ ปึ๊บ
ไม่พอ
ไม่พอไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวยายเติมฝั่งนี้ได้ แต่ว่าอันนี้ยายใส่นิดนึงเนาะใส่น้ำไม่เยอะ แต่ว่าของเนวจะพอดี แต่ไม่เป็นไร ทดแทนกันได้เติมนั่นเติมนี่ก็พอดี มันก็จะเท่าๆกัน เห็นไหม ชึบ นี่มาแล้วเห็นเปล่า มันก็จะไม่ล้นเหมือนของเนวใช่ป่ะเวลาใส่แท่งมันก็จะไม่ล้น เอาละ
เดี๋ยวนี้มันก็จะหมดแล้ว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวนี้ใส่ อ่ะเนวเสียบ มาให้ยายเลยค่ะ ได้เลยอ่ะต่อไป
สีส้ม สีส้ม
ต่อไป
สีชมพู
เอาละ เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
ได้
ใส่ยกมา ยก
ยกเอ
ยกมาวางแบบนี้
ง
โอเค เอาละเดี๋ยวเราจะไปใส่ตู้เย็นกันนะคะไป
ค่ะ